สวัสดีครับวันนี้ผมเบียร์กันเองนะครับวันนี้จะมาโชว์ศักยภาพของเรานะครับ อีกหนึ่งรถอีกหนึ่งคันที่ทำเสร็จแล้วนะครับใช้เวลาบิว แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมาดูเลย ใกล้ๆนี่ การทำสีของเรานะครับนี่คันนี้ใครอาจจะทายว่าอะไรแต่ดูดีๆ ตัวนี้คูโบต้า kh030 นะครับแปลงร่างเป็น KX91-3 นะครับใช้ หลังคา U35 มาวางนะครับทำสีใหม่วางปั๊มใหม่เดินมาง่อยมาเลยนะครับเดินมาง่อยมาเลยคือ โดนเขาหลอกมาวางปั๊มเฟืองมาง่อยๆมากรอแคลกทำงานไม่ได้กลกหลักกลกหลักกลกหลักเปลี่ยนวางปั๊มนิ้วใหม่นะครับ ถ้าเกิดใครติดตามมาตอนแรกนี่สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะอาจจะไปหารูปแต่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่าสภาพก่อนมาเป็นยังไงแต่ตอนนี้ เซ็ตตั้งแต่เก็บแน่นเก็บแน่นคือเปลี่ยนบูชสลักใหม่หมดยาวถึงนู่นเลยใส่เล็บให้ใหม่ มองบนอากาศนี่ครับใส่ใบผ่านด้านหน้านะนี่เก็บรอบคันทำสี ไม่ใช่ทำสีฉาบสวยนะทำสีใช้หัวใจทำงานเลยดูด้านหลังนี่โคตรสวยเลย ดู นี่ดูเลยว่ามันเป็นรถรุ่นอะไร เจ้าของมาดูน้ำตาซึมแน่นอนผมบอกได้เลย หลงตัวเองอีกแล้วครับแต่ผมตั้งใจทำงานจริงๆทำรถทุกคนทำงานตั้งใจนี่ วางปั๊มใหม่แต่เดี๋ยวจะต้องดีดหูลูกน้องสักคนละ 2-3 ที นี่ฮะเห็นไหมทำไมต้องดีดเพราะอะไร ฮะ ตากล้องเนี่ย ต้องดีดเพราะอะไร
มาจับเกต
นี่ว่าแล้ว ของเกตหัวจับเกตหายไปไหนหมดนะเราเก็บแน่นทำสีแต่งสวยเช็คแรงดันวางปั๊มลูกใหม่นะครับตัวนี้เป็นปั๊มนิ้วนะครับแล้วก็เทปใช้งานจริงมาแล้ว นะครับเรื่องความร้อนอะไรผ่านครับแรงดันเข้าสู่มาตรฐานนี่คือตัวตนของเราอยากให้ดูรอบๆอยากให้ดูรอบๆ ใครอยากทำรถแบบนี้ติดต่อผมมาแล้วกันส่งมานะครับผมเบียร์กันเองอยู่บ่อทองชลบุรีเบอร์โทร 0628979549 แล้วก็ติดตามผมได้ผมมีเกร็ดความรู้ทางช่อง YouTube ช่องเบียร์กันเองนะครับ Facebook ก็เบียร์กันเองนะครับ ใครติดตามได้รับสิ่งดีๆแน่นอนไม่มีข้อเสียหรอกนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ